ครับผมสวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกคนทุกคนพบกับผมพวกเกาหยอดคือเก่าครับมื้อนี้ อ่าหลังจากที่ผมเฮ็ดอ่าเหยื่อนะครับพี่น้องเนาะ เหยื่อ อ่าว่างลั่น ผมเฮ็ดไว้ ผมแบ่งไว้ผมว่าสิแบ่งไว้หลังหนึงพี่น้องผมว่าจะไปเทถาผมเทถาผมให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่ว่าพวกนี้ ผมว่าสิได้เป็นทิปหลังบ่ได้พี่น้องเฮ็ดเหยื่อไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วมันได้แค่ห้าหลัง <laughs> ได้แค่ห้าหลังครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผมที่บ่ไทยดนเลยครับพี่น้องใส่จักคืนหนึ่ง สานี้ปีที่แล้วผม ผมก็ปล่อยปลาไหลไปหลายเนาะพี่น้องนะแต่ว่าบ้านนี้ปีนี้ผมก็เลยทำการขุดเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยทำการขุด พี่น้องก็จะเห็น สิสังเกตคลิป อี พี ก่อนๆที่มีพ่นอยู่กลางน้ำเนาะพี่น้องเนาะ กับปลาไหลหลายหลายผมมาปล่อยบ้านนี้ ปัญหามันคือว่า ตอนขุดสาผมคือบ่เห็นนะนะเอ้าปลาลูกคอกพี่น้องเห็นบ่ยุ่มยับยุ่มยับ ปลาลูกคอกครับเห็นบ่นั่น มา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 เห็นบ่เนาะกล้องโฟกัสบ่เนาะ โอ้กล้องบ่โฟกัส ปีนี้ผมปล่อยปลาโตพี่น้องปล่อยปลาโตคือซื้อ ผมมันบ่อนซื้อปลาคอปลาดุกอยู่ตลาดมามาปล่อยนะพี่น้องบ่บ่เลี้ยงปลาน้อยผมคิดว่าจะปล่อยมันหกสานี่พี่น้อง แล้วก็ไปปล่อยปลาก็เลยเถอะพี่น้องแขกไปไทยมา หมู่พวกเพื่อนฝูงมาเนาะพี่น้องเนาะก็ เอาก็ เอาไม่เขาเจ้ากินแบบว่าง่ายๆว่าเอาตัวเดียวพอกินเลยนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผมจะลองใส่เบิ่ง ใส่ยังกระเว้นเด้อพี่น้องผมใส่ยังกระเว้นผมใส่ยังกระเว้น มึงผมใส่เลาะนี่แหละพี่น้องเพราะว่าสระผมมันบ่มีหมองเป็นเปลี่ยนใส่ดิมีแต่อย่างจังซี่ วิธีการใส่ผมก็ใส่จังซี่ใส่เคลื่อนแล้วก็ใส่หมูหก มือแรงครับผมยังสิมาหยำมือแรงผมยังสิมาหยำ นี่ครับเอาลงอีกหน่อยกัน เอา ประมาณนี้ มันเปลี่ยนพี่น้องใส่ทางน้ำผุน มันกระสั้นนะพี่น้องมันใส่บ่ได้แต่ว่ามันมีปลาไหลมาอยู่ผมสังเกตเบิ่งยังขึ้นจะมีปลาไหลมาเล่นบงน้ำผมปล่อยน้ำไปตลอดนะพี่น้อง ปล่อยน้ำไว้เลี้ยงไว้บ่อยมันบก ปล่อยน้ำไว้ตลอดมามาเบิ่งกันมือแรงพี่น้องแรงผมพาพี่น้องมาเบิ่งว่าบางเดียวนี่มันมีปลาไหลบ่ผมสงสัยแห้งนะว่าปลาไหลผมมันเหลือบ่ตอนขุดน่ะผมเห็นตัวเดียวพี่น้องเห็นตัวเดียวอยู่โพ้นกลาง กลางน้ำตะกี้มีโพ้นอยู่หั่น ผมขุดกันแต่ว่าผมเห็นหูมันไหลอยู่น้ำหิมฟังแต่ว่าฟังผมบ่ได้ขยายออกคือว่าว่าง่ายๆว่าผมขุดตั้งแต่โพ้นออกแล้วก็เน้นความลึกนะพี่น้องนะอันนี้ขุดกับขุดมือพี่น้องมันก็มีหม่องตื้นหม่องลึกนะพี่น้องเนาะหม่องทางนี้มันก็อาจจะตื้นเนี่ยเพราะว่ามันถึงหินแล้วพี่น้อง ทั้งพุ่นก็มีหม่องตื้นหม่องลึกเป็น เป็นโน่นเป็นหลุมเป็นแอ่งเอียงมันก็บ่เสมอกันนะพี่น้องนะทั้งพุ่นก็ได้สูงสูงต่ำๆเนื่องจากว่ามันถึงหินผมขุดเองมันก็ขุดบ่ได้นะพี่น้องเนาะขุดบ่ได้ ถึงหินแล้วก็เลี้ยวเลยผมก็พอสำนั้นนะพี่น้องเนาะ ก็ได้อยู่ดอกความลึกอยู่ประมาณ หม่องลึกสุดก็ถึงสามเมตรอยู่พี่น้อง รวมหอดปากท่อได้สามเมตรบ่แม่นว่าน้ำได้สามเมตรน้ำนี่ประมาณตอนนี้น้ำอยู่อ่าเพียงสะดือพี่น้องน้ำหม่องลึกสุด เพียงสะดือ แต่ว่าหอดปากท่อนะมัน สองเมตรกว่าสามเมตรได้อยู่นะพี่น้องเนาะอ่ะรุ่นกันมื้อแรงพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งเอาละพี่น้องมาบัด ผมดี กระโดดลงมาละในตาละ มาเบิ่งกันว่า มันสิเป็นจังได มันสิคือบ่ แต่เก่า ถ้ามันมีตัวมันก็เป็นกระถึกหน้าโอ้หนักๆเลยพี่น้องหนักเอียงหนัก หนักแบบใดวะหนักปลาไหลหรือหนักเอียง หนักปลาไหลหรือ หนักน้ำ เป็นที่น้ำออกยากอยู่ มีตัวอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่ง ใจผมก็ดิ น่าจะเอาขึ้นไปกินเลยแหละพี่น้องมึงลักษณะ <laughs> ว่าทุ่มผมไปใส่ มันก็บ่ถึกเดี๋ยวผม เอาย่างขึ้นไปทั้งเครื่องเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ เอาบางลั่นขึ้นไปเดี๋ยวไปเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไป ฮะพี่น้อง ถึงแล้ว เป็นหนักๆอยู่เป็นเป็นตะมีอยู่พี่น้อง มีจักตุผมจัก หนักๆผมก็ไม่ได้เปิดเบิ่งเลย โอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องจักตัว หนึ่งสองสามสามตัว สามตัวเด้อพี่น้องเด้อสามตัว โอ้มีปักนี้ใหญ่กว่าหมูคือเป็นที่อ่อนๆคือเป็นที่ติ่งค่อยๆมันแดดฮ้อนบ่คือ สงสัยมันแดดฮ้อนพี่น้องมัน ผมใส่ยังเว้นเนาะ อาจจะลาหรืออาจจะ สีไตซ้ำบ่จักกันจังที <laughs> เอาละพี่น้องมัน คลิปนี้ผมก็มาทดลอง เหยื่อที่ผมเห็นเนาะพี่น้องนะอุปกรณ์การเฮ็ดผมก็บ่ได้เก็บเลยพี่น้องเพื่อผมเอาหอยผมก็ได้ทิมตั้งแต่ คลิปที่แล้ว แต่ผมว่าน นะพี่น้องแต่ผมว่านผมก็บ่ได้ อันนี้เลยบ่ได้เก็บได้เมียนเลยผมก็ได้เฮ็ดแล้วแล้วผมก็ไปใส่รถแล้วก็ผมก็จงไว้บังนึงใส่อยู่สายของมึงกันนะปะ ต่างในท้ายคลิปผมผมก็อยากไอ้ อยากฮู้ว่าอยู่สายของมันเหลือปลาไหลไหลไปได้นั่นนะว่าพอเอาตัวทอดินสอทอ ยาก้นยาสูบมันขายบ่ได้ผมก็มาปล่อยมันบ่ล่ะแต่ปีไก่ เอาละพี่น้องถ้าผู้ใดมักคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปพี่น้องผลบรรยากาศบ้านผม พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้อง